อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเนาะ กับบรรยากาศที่ว่า ขมุกขมัวครับเพื่อนๆเหมือนฝนจะตก เหมือนจะหนาว เพราะว่าที่นี่ วันเดียวอากาศสามอย่างนะครับเนาะ มานี่เลย ก็เป็นบรรยากาศ หนาวครับเพื่อนๆแต่ว่าเหมือนจะมีฝนด้วยนะครับเนาะทางนี้ สวัสดีครับผมสุริครับผมกับบรรยากาศวันนี้นะครับเนาะยืนยันตัวตนครับผมอยู่ที่ต่างประเทศก็ นี่ครับเพื่อนๆกับบรรยากาศทักทายกับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม พนักงานไทยแรงงานไทยในต่างแดนนะครับเนาะผมสุรีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ก็ จะออกไปทำภารกิจกิจวัตรประจำวันนะครับเพื่อนๆก่อนจะไปก็ทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเนาะยืนยันตัวตนกับระบบครับผมเอาหน้าตาตัวตนแล้วก็เสียงเจ้าของออกกล้องบ่อยๆเด้อพี่น้อง เพื่อยืนยันตัวตน ดีอันดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆดีอันดับต้นๆเลยนะครับเนาะเพราะว่า ระบบเขาจะจำใบหน้าเรานะครับเพื่อนๆกับน้ำเสียงนะครับเนาะ เส้นทางสายครีเอเตอร์นะครับเพื่อนๆอย่าไปอายตัวตนเจ้าของครับเพื่อนๆถ้าเราอายตัวตนเจ้าของนี่ ไม่มีทางที่จะสำเร็จง่ายๆครับเพื่อนๆสำเร็จอยู่ครับแต่ก็ใช้เวลานะครับเนาะเพราะว่าการที่เราเป็นครีเอเตอร์นะครับเพื่อนๆเราต้องออกสาธารณะใช่ไหมเพื่อนๆถ้าว่าเราไม่กล้ายืนยันตัวตนกับระบบเลย หน้าตาเราเป็นแบบไหนหรืออะไรยังไงเขาจะมองเราไปอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะอันนี้เรื่องจริงครับสุรีก็เช่นกันครับเพื่อนๆพยายาม หล่อไม่หล่อไม่สำคัญครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้หน้าตานะครับเนาะเขาใช้ความสามารถความขยันและความอดทน นะครับเนาะที่จะมาเป็นครีเอเตอร์ได้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าคุณต้องหล่อคุณต้องสวยเฟี้ยวหล่อฟ้าวไม่ใช่ครับผม คุณต้องมีความสามารถนะครับเนาะขยันและอดทนและตั้งใจนะครับเนาะ ถึงจะเราจะไปคว้าเงินในอากาศได้ครับเพื่อนๆนะครับเนาะครับอันนี้เรื่องจริงครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ก็สุรีก็ไม่ได้หล่อครับผมเพื่อนๆก็ไม่เห็นได้อายอะไรนะครับเนาะคือตัวตนของเรานะครับเนาะ ตัวตนของเราเสียงจริง ตัวจริงและต้นฉบับนะครับเพื่อนๆออกนอกกล้องมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราจะได้ยืนยันตัวตนครับเพื่อนๆว่าหน้าตาเราเป็นแบบนี้นะครับเนาะเสียงเราแบบนี้เราจะยืนยันตัวตนกับระบบนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆไม่กล้าใช้หน้าตาหรือน้ำเสียงเจ้าของออกออกกล้องนี่ผมบอกได้เลยว่า ใช้เวลาพอสมควรนะครับเนาะเพราะว่าเรา เป็นบุคคลสาธารณะนะครับเนาะเพราะว่าที่เราโพสต์ออกไปนะครับเพื่อนๆเราโพสต์ออกไปนี่คือเป็นสาธารณะนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ส่วนตัวนะครับเนาะ เพราะว่าการใช้รูปร่างหน้าตาออก ออกสื่อนะครับเนาะเราออกไปแบบนี้ก็เพื่อยืนยันตัวตนครับผมอย่าไปอายตัวตนครับเพื่อนๆเพื่อนๆอายตัวตนนี่สุรีขอแนะนำเลยนะครับเนาะสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ ยากครับผมนานมากนะครับเนาะเพื่อนๆลองสังเกตดูเลยครับเพื่อนๆถ้าคลิปไหนเพื่อนๆโพสต์ หรือโพสต์หรือลงคลิปถ้ามีหน้าของเราออกออกกล้องนะครับเพื่อนๆให้สังเกตเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในในช่องในในคลิปนั้นทันทีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะครับผมถ้าว่าหลายใหญ่ห่างก็วันนี้สุรีจะออกไปอ่าทำกิจวัตรประจำวันนะครับเนาะเขาเล่าสู่กันฟังครับเพื่อนๆนะครับเนาะนี่ครับผมยืนยันตัวตนเด้อพี่น้อง ตัวจริงเสียงจริงและต้นฉบับไม่จำเป็นต้องอายใครนะครับเพื่อนๆเพราะเราเป็นคนสาธารณะโพสต์ทุกวันได้ทุกวัน เงินในอากาศมีอยู่จริงครับ ผมสุรีครับผม เป็นข้อแนะนำเด้อพี่น้อง สุรีจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเด้อ